มาละเว้ยมาละวามาละเว้ยมาละวา มาหวัดดีปีใหม่ มาละเว้ยมาละวา
เอาผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ อเออเอาพ่อบัตรสวัสดีกันก่อนเราครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เออโอ้ยไปเจอกันนานแล้วไง ทำไมมองหน้ากันอย่างนั้น
มาละเว้ยมาละวา
ฮะเอ้า ผมผมมาถูกบ้านไหมนี่
มาผิดบ้านเปล่าไม่รู้
ฮะ
มาทางนี้มาทางนี้
ทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยทีนี้
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีไหม
เออ ไปถูกหวยรวยเบอร์มาจากไหนนี่ คิดถึงเลยปีใหม่
เออปีใหม่ก็เพิ่นมา
โอ้มาแล้ววันนี้
มา
มาแล้วมาแล้วคิดถึงเป็นไงแข็งแรงดีไหมนี่ ไงจับมือดิ
แข็งแรง
แข็ง
ฮะโอ้แข็งแรงอยู่เอาฟันมียังฟันฟันขึ้นเลยยัง โอ้ฟันขึ้นแล้วฟันน้ำนมขึ้นแล้วเป็นหนุ่มแล้วทีนี้เนาะ <laughs> พ่อบัตรเป็นหนุ่มแล้วนะพ่อ
อืม
อ๋อให้ราคาเป็นหมื่นเนาะ
ฮะ อะไรเป็นหมื่น
นี่แล้ว
ฟันน่ะเป็นหมื่นน่ะ
ฟันเป็นหมื่นเลย
โอ้
เสียค่าฟันเป็นหมื่นหมดเหรอ
ไม่
ใส่กี่เล่ม
สิบสามมั้ง
สิบสามเล่ม
สิบสามเล่มเล่มละเก้าร้อย
โอ้ เสียตังค์เป็นหมื่น
เป็นหมื่นแหละ
โอ้โห เป็นไงนกตอนนี้เหลือกี่ตัว
บางข้างบนฮะ
นกเหลือกี่ตัวตัวนี้นกอะ
นกไม่นกก็ไปเปลี่ยนว่า
ฮะ
เอาบักเลี้ยวเปลี่ยนมาพญานาคมาไปเปลี่ยนบักจืดมา
โอ้ครับครับครับ
บักเพิ่นกาเขาจะได้เจ็ดตัวบักจืดเอ้ยบักเลี้ยวนี่เพิ่นได้สิบตัวแล้ว
อ่า ครับ
บักเลี้ยวที่มันจนบ่คู่นั่น
ครับ
เลี้ยวปีกตกเอาน้ำเอามาน้ำบักไส้นั่น
โอ้ก็ ยังเหมือนเดิมอยู่เนาะนกเนาะ
เออ
ครับผมเอาวันนี้เนี่ยเอา
เลี้ยง
กับข้าวมา ทำให้กินเฉยๆเหมือนเดิมนั่นแหละพ่อพ่อเป็นคน
เออดีแล้วเออดีแล้วดีแล้ว
พ่อพ่อหรือพ่อบัตรจะเป็นคนทำ
โอ้เฮตะบัดเทโรด
โอ้ให้พ่อบัตรเนาะ
ตะบัดเลย
อ่า
นี่ล่ะ
พ่อบัตรนะมาครับนั่นแหละกุ๊ก วันนี้ นะครับวันนี้ก็จะมีอ่าของขวัญ ของขวัญปีใหม่มาจับเหมือนเดิมนั่นแหละ จับไหมล่ะ
มีต้องมีของของขวัญมันต้องมี
ฮะ
สาวตัวเราก็ยังตะบัดอันอยู่
<laughs> เศร้าต่อนกใช่ไหม
เออสาวตัวสาวกับเก่าน่ะ
พ่อบัตรเป็นไงปีที่แล้วเป็นไง
เมื่อแล้วสาวกับเก่า
เบิดแล้ว
อ่อนเนาะอ่อนเนาะจับได้เศร้าต่อนกพ่อบัตรจับได้เลยนะ
เฮ้ย
เป็นเนี่ย
วันนั้นได้
พเนียด
เนาะ
เออพ่อบัตรได้พเนียด
เออ
อ่า
เดี๋ยวนี้อยากสนใจแล้วว่าจะตามตะบัดโยสาวเก่า
เออ
โอ้ยเบิดแล้วเบิดแล้วก็ไปเบิดน้อยไปเบิดแล้ว
ที่มาส่อง
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ
น้ำเมา น้ำเมาโง่ใส่
เบิดแล้วจักแนวรถบ่เลยมาญาติเบิดแล้ว
เออ ครับอาหารก็
ไปมันก็เห็นอยู่เนี่ย
กินง่ายๆครับผม
เบิดก็ญาติเบิดแล้ว
อาหาร
เห็นอยู่
สิงโตเนาะพ่อบัวเนาะเมื่อวานก็กิน
เออเมื่อวานก็กิน
บ่ต้องกินมื้อนี้บ่ต้อง
แสดงว่าวันนี้ไม่กิน
กินก็ได้ไม่กินก็ได้นะ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวจะไปเอารางวัลมา
มีอะไรก็กิน
จับฉลากรางวัล นะเอาพ่อบัตรทำกับข้าวแล้วทีนี้จะจับยังไงตัวนี้
นี่ทำกับข้าวกัน ทำกับข้าวกัน
กินข้าวก่อนค่อยจับเนาะถ้างั้นเนาะ
เออกินข้าวกันวันคำนอก
โอ้โห เป็นไงไปต่อนกเป็นไงพ่อเห็นว่าบ่นว่ามันไม่ได้เลยหรือยังไง
เออจะได้หา โอ้ยไปใส่ใส่กับบ่มีนก
เอา
บอกพันลงจิ๋วบอกบ่บอกพ่อนบอกใดก็ไปใส่ก็บ่ได้นกบ่ได้
โอ้
มันบ่เข่านกป่า
ครับ
มันมันเป็นนกบ่ห่าวเลยปีนกป่านะ
โอ้นกไม่คึกปีนี้นกไม่คึก
นอกจากเขาจะไป เออ บ่คือนกป่านอกจากไปขึ้นทั้งผู้เท่านั้น
แล้วคนไปต่อคึกไหม
โอ้ยคนไปตองกับบ่คือว่าพ่อนกับนกเขา มันบ่ขันจักเทียเนาะ
เพราะว่า คนเป็นตัวก็ไม่คึกว่า
นก บ่คือหรอบ่ขันจักเทีย
โอ
ตัวอยู่น้ำผ่าหอกับบ่ขัน
้
นกมันขันดีอยู่
เออโดนขันดีอยู่
แต่ว่านกเขาเจ้าของมันว่าโอ้
เออ ครับครับครับโอเคเดี๋ยวไปเตรียมรางวัลมาก่อนนะครับ ครับก็มีนะครับรางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับ <coughs> การจับฉลากนะครับก็มี หัวหารนะครับนกเขาใหญ่นะครับผมสิบกิโลพ่อ สิบโลอ่า
เนี่ย โอ้นี่ดอกนี่ดอก
อ่าถ้า ซื้อเป็นตังก็โลละสี่สิบอ่ะเนาะพ่อเนาะ
อืม พูดแล้ว
อ่าก็ประมาณสามสี่ร้อยบาท
ไป พูดแล้วสามสี่ร้อยพูดแล้ว
ครับผม
ซื้อเป็นโล
สำหรับคนที่ได้นะครับส่วนรางวัลอีกรางวัลหนึ่งก็มีนะครับได้อีกหนึ่งหนึ่งรางวัลนะครับหนึ่งขีดนะครับ <laughs>
หายเด้
ใครจะได้เนาะ
นกเขาละลายได้ สิบโลเดี๋ยวเคยได้เว้ย
เอาเดี๋ยวพ่อพวดจับนี่แล้วมันจะเป็นรางนะพ่อ ฮะ
โอ้ย
จับอันไหนเอาเอาไปเอาไหนก่อนเอารูปมาก่อนเอารูปอันไหนก่อนเอาจะได้เป็นรางได้
โอ้ยโอ้ยก็รูปตัวนี้แหละก้อนที่แรกเนาะที่หลังด้วย
<laughs> อันนี้ให้ใครดิอันนี้ให้ใครดิอันนี้
โอ้ยอันนั้นของตะวัด แม่นว่าให้ดี
เอาเอาเอาก่อนเลยไม่ต้องจับไหม
แม่น แม่นว่าให้ดีฝนเอาอะ
ต้องต้องจับกันก่อนเนาะ
โอ้ยเพียสลาก
เอานี่ ครับมีฉลากด้วยนะครับผมอ่าใครจะได้ สิบกิโล
จานนะ
เอานี่นี่
นะครับสิบกิโลกับหนึ่งขีดนะครับผมใครจะได้
เจ้าถวย มาให้เลย
เอาให้พ่อพวดจับให้ไหมพ่อบัตร
โอ้ย เอาก่อน
ฮะ
วง
โกง <laughs> พ่อบัตรว่าเดี๋ยวโกงว่างั้น
โกงยี่ลีแล้ว
<laughs>
บอกกันเลยว่าโกงเลยแล้ว
เอาโอเคครับเดี๋ยวรอสักหน่อยนะครับระหว่างสิบโลกับหนึ่งขีดนะครับผมใครจะได้
มัน มันหลายเฮ็ดสอง
ฮะ
เฮ็ดมันมีสองอย่างเฮ็ดอยู่สามอันก็บ่เห็นเว้ยอันนี้หลายเว้ยเฮ็ดสามอย่าง
ฮะ สามอย่างเอามันจะได้ลุ้นไง
อืม
เออเอาจับเลย
จับมาเลยให้รถ
เอา
ก้อนก้อน
เอาผมจับแทนพ่อบัตรเนาะหรือยังไงเว้ยผมไม่จับหรอก
อ๋อ
พูดพูด
เอา
พูดพูดก้อน
อาวุโสหาผู้อาวุโสจับก่อนว่าอย่างนั้น
อ๋อ
อ้าวเปิดนะเอาแล้วเอาเดี๋ยวผมจับเองเอามานี่มานี่เอา
เปิดเนี่ยเอา เอาเอา อืม
เอา
เด้อให้ได้สิบโลนกหลายๆเด้อ พอใช่
<laughs>
มันได้สิบโลเด้อ
เอาพ่อบัตร
อ๋อ ครับเอาว่างมันนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยค่อยนั่นหน่อยค่อยทำก็ได้หรอกกับข้าวอ่ะ
ว่างมันนี้ก่อน ว่างมันนี้ก่อน
กินตอนไหนก็กิน เนี่ยปีใหม่ครับ
เออ เออ
เอาเปิดพร้อมกัน
โอ้ย
เอาหนึ่งสองสาม
บ่มีอันนี้
ฮะ
จบ
เอ๊ะ
นี่ของแท้เลย
ยังไง
สิบโลแล้วเนี่ย
พ่อบัตรเดี๋ยวดูก่อนอะไรเอ้าศูนย์ <laughs> เอาเอา
นี่ เบอร์นี่ ของแท้เลยเนี่ย
เอ้ย
สิบโลแล้ววะเนี่ยโอ้
สิบโล โอ้
ยสาธุโอ
ยสาธุกันนะค้รับเออเอาเยอะเลยเยอะเลยโอ้
ย ของแท้เลยของแท้เลยเอา ยกเลย
ไอ้โชว์หน่อยเอ
ของแท้เลยของแท้เลยโอ้ยแน่นอนแน่นอน
อสิบโลโอ้โห
ของขวัญ
โอ้โห
หัวหันนกเขา
ว่าปีนี้พ่อบัตรเป็นไงพ่อ
งวดก้อน
ปล่อยไปเลยปล่อย
คาถาไม่ดีเลยวันนี้
งวดก้อนนั่น เลยนี่
ได้อะไรพ่อยังเก็บไว้อยู่แล้ว
โอ้ยเจ็บไว้เสียแล้ว นี่
ครั้งที่แล้วได้เลย
นี่แม่ เจ้าไว้ของคนแจ้งจิตเรา ขันจะว่าใส่ยังไงโอ้ยขึ้นพ่อ
ไหน ไหนมาดูหน่อย
ขึ้นพ่อจิตนะ
เจ้าต่อนกนะครับปีที่แล้ว
แต่ว่าได้พันเนี้ยได้ได้บอกดีไว้นี่เหรอ
เดี๋ยว โอ้
ของคนที่
ของขวัญปีที่แล้ว
บอกใช่ ไผมากกับอ้างเนี่ยโอ้ยชิ้นบ่มีจิตาเอาหกคนมา
เออ เออ
พันเลี้ยง
เอามันเหลืออยู่หนึ่งขีดพ่อ
ทำเลี้ยง เลี้ยงนักขีด
เอาพ่อพ่อพ่อไม่พ่อบัตรหน่อยเอา
เอา
โอเค
เอา
นี่ก็พอแล้วน้องเรื่อง
เอา
โอ้ได้สิบโลได้สิบโล้
โอ สิบโล
ได้ของแท้เลย
นะครับโอ้
โอ้ยสาธุนั่นเดียวเอาเนื้อมาใส่
โอ้โห
ก็ลำมันก็น่าไปบัดนี้
เป็นไงมาบัตรวันนี้ ดูครับพี่น้องครับ แม่นจริงๆเนาะบัตรเนาะ ดูนะครับฉลากเหลือเยอะเลยนะผมก็กะว่าแบบให้ลุ้นแบบยาวๆไป
เตรียมเลย
แกจับยังไงไม่รู้เลยโดนเลยครับพี่น้องครับ
วันนี้
เอาใส่ให้หรอกใส่ถุงให้เอา
ฮะ
ใส่สิ่งไว้ก่อน
โอ้ต้องแบ่งเนาะใช่ไหมว่าพวก
บ่สิเอาใส่ตัวนี้อันอันนี้หัวหันนกตลอดนี่เดี๋ยวนี้มันก็ยังอยู่
ฮะ โอ
เชื่อว่าขาดสายหน้านะ
้ ครับเออ
เก็บเส้นนี้ไว้บ่ยานหมดขึ้น ยานหนูกิน
พ่อบัต
เนาะ
ทำไมเขาหยามเราจังพ่อ
โอ้ยแบ่งให้เราเว้ย
โอ้ โอ้โหเป็นไงพ่อ โอ้โห เต็มกระปุกเลยพี่น้อง
ใช่ไก่ตลาด
ฮะเหลืออีกตั้งหากนะนี่
อ้วนเลี้ยงเนาะ
โอ้โหสิบกิโลนะไม่ธรรมดานะ
เป็นสิบโลเนาะ
อื
คือสองโลมันก็เต็มนี่แล้วนะ
ครับ
ซื้อมา
เหลืออีกนะข้างในอีกนะนี่
มี
เออ พ่อบัตรปีนี้ไม่ใช่บอกไม่ใช่วันนกพ่อรอปีหน้าเนาะพ่อเนาะ
เหลือรอบพี่นะ
ครับผมเอาเอาเอา
โอ้
โอเคครับ
ทุ่มเหลือ ทุ่มเหลือกระลาใส่ถุงเอา
โอ้ขายอ้อยได้หนึ่งแสนบาท
เออ
อืมไม่ได้กิน
เป็นแสน
ได้เป็นแสน
เนื้อ
ทำบ้านทันทีเลยครับ
ทำทำบ้านเลย
เนื้อก็ไม่กินน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามหน่อยว่า ผมได้ยินข่าวว่านกตัวละสามพันเลยพ่อ
พุ่นนั่นหอยญี่ปุ่นสามพันเข้ามาจากหนองคาย
โอ้โห เขาซื้อมาจากหนองคาย
ซื้อมาจากหนองคาย
สามพันบาท
สามพันเป็นนกสองกุก
ไม่ร้องไม่แอะ
ผ่านไหมล่ะ
ไม่ร้อง
ทำพ่อมาเสร็จไม่ผ่าน
ไม่ผ่านใช่ไหม
เจ้าของมันยังไม่ได้เอากลับบ้านเลยนี่
เจ้าของไปเอากลับบ้านเลย
เออ นกไอ้ไซนางห้องอ่ะ
อ่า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 โอ้โห
เดี๋ยวนี้มัน มัน
เสียงอะไรเสียงอะไร
มันเอานกมาจากสกลใช่ไหมล่ะนกสกลเป็นนกใหม่
อ่า
เขาต่อให้เขาเขาต่อกงรวมซุ่มตำรวจ
ครับ
ตำรวจต่อกงรวมเขาคัดมาให้มัน
อ่า
คัดใส่ นี่จะนกเด็ดๆถ้านกใหม่ท่านท่านทั้งขวบมันต่อ
อืม เออแต่ว่าตัวนี้เอามาสามเทา
ต่อได้หมด เอามาสามเท่า
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
พ่อเอาไปต่อหรือยังนี่
โอ้ยไปต่อสองสามเทียแล้ว
เจ้าของเขาว่ายังไงที่เอามาเนี่ยเขาไม่เอากลับเลยเหรอพ่อ
บอกไส้คือบอกเจ้าเรื่องวันนี้แล้วสั่นบอกไส้
โอ้โหสามเทาใช้ไม่ได้เหรอถ้างั้น
มันบ่ผ่าน
อืม
มาเฮ็ดพัน
บัก บัก บักพันห้าบ่ไอ้เจ็ดพันห้านี่โอ้ยนี่ต้องสมนกอ่ะ
โอ้ตัวนี้ค่อยผ่านไอตัวพันห้านี่
ผ่าน ผ่านแล้ว
เออ สามพันนี่ไม่ผ่าน
บอยบ่ผ่าน
โอ้โห เดี๋ยวจะไปดูตัวเขาว่าเป็นนกต่อใช่ไหมหรือนกใหม่หรือยังไง
บ้านนี้ นก นกต่อเขา
นกต่อเขา
ตัวเขา
มันเป็นอ่างอ่าง
เออ
มันตัวเขาเนาะ
อ่างต้น
มันมาตัวมันมาตัว
อ๋ออ่างอ่างต้นกี่คำหนึ่งคำ
สาม
ฮะ
มันเป็นนกสองกุก
นั่นเด้อเนี่ย
โอ้ขันอยู่ใช่ไหม
เปิดขัน
แต่พอออกป่าเป็นไง
ขันเหมือนกัน
เอาแล้วมันไม่ดียังไงมันขันอยู่
มัน มันขันมันดึงดีแต่ว่าเวลาเขาเข้ามาขันเข้านานๆมาเถียงกันนานมัน
อ๋อมันกับมันเอามัน
อ่า
มันหยุด
มันเหยียบมัน
หยุดเลย
ประมาณมันหยุด
โอ
มันห้ยุดมันไม่
อันนี้นกเก่าแน่นอนนี่นกเก่าแน่นอน
มันมันไม่ต่อเนื่องนะ
อ่า
มันไม่ต่อเนื่องนี่ไอ้อันนี้สมเราก็ห่วงเด้ตะไน
อ๋อ ครับครับ
พันห้าเนี่ยโอ้ยนี่ บักเลี้ยวเข้าไปจับบักไส้นี่
ครับ
เขาไปใส่เจ้ามันจดอยู่บ้านไม่บ่คู่บ่ไม่คู่
โอ้โห ครับ ครับ
ไม่มักไม่ขันบ้านนกนกเหลียวตัวนั้น
อ่านกตัวเนี้ยเนาะ
นกเหลียว
ครับนกนกริว
เที่ยวไปเปลี่ยนเราน่ะ
อ่าแต่ว่าไปป่านี่เล่น
ไปป่ามันคนละอย่างเลย
โอ้
เราได้เจ็ดตัวแล้ว
ครับโอ้โห
ตัวนี้เราก็
ครับ
เราก็ได้แปดสิบตัวแล้วมั้ง
แต่ว่าตอนนี้ตัวสามเท่านี่คือเสียหลักแล้วตอนนี้
โอ้ยสามทองมาเปลี่ยนนกใหม่
ไม่เอา
เราไม่เอา ไม่เอาเลย
<laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับมามามานะครับทานข้าวร่วมกันนะครับอาหารทำง่ายดายมากนะครับผม
บ้านนี้ แต่ว่า อยาก
เอาละครับผมก็มาดูครับนกตัวละสามเทาครับพี่น้องครับ เป็นทีมงานของพวกพวก นะครับไปแบ่งมานะครับเห็นว่าเจ้าของนกไม่เอากลับบ้านเลยว่าอย่างนั้นนะครับผม จุกอกนะครับผม เนาะก็ตามที่นั่งคุยกันนะครับกับพวกพวกก็คือเป็นนกที่ ขันอะไรปกติอยู่บ้านนะครับแต่พอถึงป่าแล้วมันเล่นแวบเดียวครับแกว่า นะนกร่วมอยู่เล่นแวบเดียวแล้วก็ หยุดเล่นนะครับตามที่ผมวิเคราะห์แล้วก็คือ นกไม่ได้หลบนกไม่ได้อะไรครับแต่เป็นเป็นนกที่ อายุนะครับเยอะแล้วแล้วมันรู้ว่านกป่านั้นเมื่อไม่เหยียบมันจะหยุด นะครับอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นอาการที่ อ่าเป็นอาการเริ่มต้นนะครับของนกต่อที่มันมันมีความเก๋าเกมครับพี่น้องครับ ตรงนี้นะครับ อย่าเล่นนานๆไปมันจะเป็นแบบนี้คือมันเก๋าเกม นะครับมันรู้นะครับแต่ถ้ามันอ่า เหยียบเร็วนะครับมันก็นั่นแหละครับมันก็เล่นอยู่นะครับมันก็ได้อยู่ แต่มันจะไปเสียตรงที่ว่านกเวลาดึงกันนานๆครับนก นะดูจาก สีสันนะครับมันจะเป็นนกออกแดงดำ นะครับนกแดงดำนี่ผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือพูดกันตรงๆนะ อ่า สำหรับผมผมไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าแดงให้มันแดงแบบแดงแป๊ดเลยครับพี่น้องครับไม่ต้องมีมีดำมาติดนะครับ เนาะอ่าอันนี้ก็ ว่ากันไปครับนี่แหละนะ นกเวลาเราไปซื้อนกต่อมันเกิดความเสี่ยงอยู่แล้วครับพี่น้องครับ นะเกิดความเสี่ยงห้าสิบห้าสิบ นะครับว่า อ่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้า ถูกตัวดีไปก็ดีไปครับพี่น้องครับนะแต่อาการแบบนี้คือเป็นอาการเริ่ม นะครับของนกที่แบบว่า อ่าทุกตัวแหละพี่น้องครับนกต่อมันจะเป็นแบบนี้ นะครับเมื่อมันเก๋าเกมแล้วมันรู้เลยว่านกจะเหยียบไม่เหยียบกระโดดไม่กระโดดมันก็จะรู้เลยนะพอไม่กระโดดปุ๊บมันเล่นแป๊บเดียวครับนก นะครับมันก็จะนั่งไม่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 สนใจเลย นะครับเนาะ ก็มาดูตัวครับนี่แหละ นะครับอ่าสามเทาครับ <laughs> เรียบร้อยครับแบบนี้นะครับเนาะ อ่ะก็ ว่ากันไปครับพี่น้องครับนะ ครับ
เอ้ย
พ่อพวก
มันแถวพอดีกันเลย
พ่อพวก
ต่อนะ
เป็นไงนี่เห็นอาหารอย่างนี้นี่คือจะให้พ่อบัตรเลยใช่ไหมหนึ่งขีดหรือยังไงจะมีแผนยังไงนี่
โอ้ยมีแผนนะ
ฮะ
มัน นักเล่นกันมันเหลือตนกัน
อ๋อสงสาร ยังไงทีนี้
สงสารสงสารให้เป็นโลไปเลย
ฮะ
โลโลสองโลวะนี่
แจกโลกหมด
โอ้ จะให้เต็มถุงนี้เลย
น้ำถุงเลย
โอ้โห
ไม่ทุกอีกไม่ทุกยังอีก
ผมมักเล่น
เห็นอย่างนี้สงสาร
สงสาร
ไม่ทุกกับไม่ทุกกับเรา
โอ้โหนักเล่นด้วยกัน
นักเล่น
อือหือ
โอ้มวยมันนอก
พ่อบัตรเป็นไงพ่อเนี่ยแกแกให้แน่นี่
โอ้ยหลายพูด
โอ้ยน้อยทำไมไม่จกสลากเอา
น้อยเกิน เออ
อันนี้
คุยไหม
ดีแล้วที่ให้ใช่ไหมนี่ดีแล้วที่ให้เนาะพ่อพัว
เอาพอเนี่ย
ที่ให้มันดีเอาดิ
พอเนี่ยมันเสกไว้เนี่ยก็สีได้ให้เยอะเหมือน
โอ้ย
เออ
แล้วฝากตัวเนาะ
เดี๋ยว
เออ
จะไปยัง
ลงมาอยู่ตัวเนาะ
อ๋อถุงไหนพ่อจะดีเอาบัตรอะไรยังไง
จะจะไปยัง
มันก็รุ่นนี้
เออ
โอ้ย
แจกกันซะมันไม่อย่างเนี่ย
ถุงถุงนี่มันก็หมดแล้วนี่
มันไม่ได้มันสิบร้อยมันจะมันจะรุ่นนี้
เอ้ย
นกสามสิบกว่าหมดเนาะวันนี้พลิกนี้
เออเอาเอาใส่ถุงไหนทีนี้
ถุงนี้นะ
เออมันก็หมด
มันเบิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถุงนี้ไม่ได้เหรอ
ก็เท่เลยเนี่ย
เออ
เนี่ย
พ่อบัวพ่อบัวเริ่มเริ่มแล้วแล้วครับผมเริ่มมองถุงแล้ว
เนี่ยตายก็เชื่อไหมตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันของเห็นนี่นี่แม่
เดี๋ยว
เอาดิไปมันเตรียมถุงนี่เนี่ย
เสียหายอยู่บัดเนี่ยเวลาไปหามันที่วางไหน
มาก็สร้าง
มันต้องมีมันมีเทคนิคต้องกันอยู่นี่ละ
ไปมาได้ทำไม
เออ
คนมักเล่น
เฮ้ยไม่ให้แจกเนี่ยโลเดียวไม่อย่าง
ไอ้พ่อบัว
เออ
โดนแล้ววันนี้หมานแล้วก็
ไม่ไม่ว่าหรอกตาให้ลูกให้หลานไป
เออ
ไม่ว่าไม่ว่า
เออเออเออ
ของเล่น
ของเล่นเนาะ
ไม่ใช่ของอีหลี
เออ
ใจว่าแม่
ของเล่น
ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ของจริงของเล่น
เดี๋ยว
ไม่ว่ากัน
ผม ผมถามก่อนทีนี้จะให้ถุงนี้
โอ้ตรงนี้มันไม่
มันเป็นไง
มันไม่ไม่สามสี่โลมันจริง
เราเชื่อแล้วครับ
โอ้ ยเดี๋ยว จะให้สองโลนะ
เออ
ไปกระสร้างมันจะเขา
จะให้สองโล
เอาเอายังไงเอาถุงนี้หรือถุงนั้น
มันมีตะสั่งอยู่
เอามีตาช่างอยู่
ได้ถุงได้ตัว
มีมีตะสั่ง
โอ
เออเดี๋ยวไปเลย
้
จะให้สองโล
ไปกระสัง
จะให้สองโล
ไม่ใช่ว่า
ผมนั่งหัวอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
ไม่ไม่ได้เวลาได้ เวลาว่าจบสลากจานกฤษดาเอาสลากมาของผม
เออ เออ
จับแล้วได้หลักเล็กๆไปไป
เดี๋ยว ถ้าเกิด
นิดเดียว
พ่อบัตรได้สิบโลวันนี้พวกพวกก็จะไม่เอาเลยใช่ไหม
ไอ้เครื่องเลย
โอ้ย
ฮะ
เครื่องเลย
บ่คือ ไม่คือเราว่าจะได้ครึ่ง
เออ ฮะ
ผู้หาโลเลย
พ่อพ่อบัตรว่าให้คนละห้าโล
เออคนละครึ่งเลย
โอ้โห
แม่น
ผมผมว่าไม่ใช่อ่ะผมว่าน่าจะหมดเลย
ไม่ผม ไม่ใช่
ไอ้หมด
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ก็โว้ได้
เออ
ถ้าได้ไม่ได้
เออ
โลหนึ่งก็ยาก
เออพวกพวกก็อ่านได้พวก
พ่อพ่อ
ก็อ่านเกมออกเนาะ
ก็อ่านขาดอ่านเกมออกเลยไม่บอกที่จับพะเนียนเลยเอ้าพ่อใหญ่พ่อถ้าถ้าไม่มีต่อเอาต่อไว้ก่อนเดี๋ยวจะไม่ให้ผมก็ได้ต้องวาสิตามหลัก
เออ อ่า อ่า เออเอาแล้ววันนี้โดนแล้วป้าบัตร
มี
เออ
วันนี้มีดังเดียว เราเอาไม้ไหลเอาไหม
ไม่รอครับหรือจะแย่งจะแย่งหัวหารกันแล้วครับตอนนี้เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเป็นยังไงเออเดี๋ยวดู ยังไงมันก็เป็น <laughs> ดูถุงก็เป็นไงว่าใหญ่เกินใช่ไหม
ดู มันใหญ่เกิน
มันใหญ่เกินนะครับพี่น้องครับ
บอลเกี่ยว
กินข้าวแล้วดูถุงไปด้วย
นี่มันได้หกโลหมดเลย
หกโล
เราจะให้
เนี่ย
ให้สามเอาไว้สองเอาเข้าใจว่า
ว่าอย่างนั้นก็ได้ได้ บ่มันคน
โอ้โหดูครับพี่น้องครับ พ่อปัวไม่ธรรมดานะครับผมโอ้เอามาเขย่า
โอ้ ย เขย่ากูจะว่าหรอก
เขย่าแล้ว
เอามันถึงมันเรื่องบาดเบิ่งในไว้ละเนาะ
ไม่หยุดสักที
โอ้ยเหลือหน่อยนึงมันหาฟาดเลย เนี่ย
เขย่าเขย่า
โอ้ย เอาเต็มนิ้วหมดทนตัว
วันนี้นะ ก็สองโลเลย
หามึงเลย ตั้งใจเรามันมันมันลงคนใจเต็มวัยคือไม่ใช่พวกเนาะ
ผม
นี่เขาจกสลาก
เหงื่อแตกเลยครับผม
เอาแล้วสองโลเลยเหรอ
เหงื่อแตก
บ่
สองโลเนี่ย
ผมบอกว่า
สองโลเลย
มันเขย่าเอาเขย่า
เท่าไหร่ก็สั่งให้ซ้ำนั่นละ
ขอโทษจบอยู่
เออให้ซ้ำนี่เขาไป
ผมว่ากี่กิโลกิโลเอาลองชั่งดู
ตัวไหนก็ ตัวบ่สั่งเอาให้
เอาไปสร้างเนาะเอาเอาใช่กัน
อยู่นี่ประมาณโลกว่า
เออ
ลูกว่าประมาณ
โลกว่า โลกว่า
ว่าสองโล
สองเออสองสองสองก็พยพวกได้แปด
เอาเอาไปสองโลไป
โอ้โอ้แมนดี
ไปสร้างมาดู
แมนดีละบัดแมนอยู่แมนอยู่
เออ
เนี่ย
บ่พยพวกได้แปดเอาเอาไป
เออ
จบ ให้กันไป
เสร็จผมเป็นประมาณอีกแล้ว
คนเล่นคือกัน
เรียบร้อยครับวันนี้
พ่อหมอมาดู
นกเขาใหญ่
นี่ยังนกเขาใหญ่
โอ้ยมันมีไม่หรอกเออปิดตัวนี้ก่อน
ที่ไปใส่ ที่ไปยังนกเขาใหญ่
ยังไงพ่อ เอาละครับพี่น้องครับก็ถือว่าวันนี้
อยาก
สุดยอด
อยากเห็นอย่างอยู่นี่มันถูกแนวมันมีไม่บอกก็แล้วโทรศัพท์
นี่บอกอยู่
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คนเนี้ย โอ้ย จกสลากยังไง
ผมปวดเสียดาย
แค่ไหนเนาะ
ผมปวดเสียดายนะครับ
ให้ประมาณ ประมาณสองโล
โอ้เออ
เออที่ที่โจสลาก
เออ
ไม่ถึงไม่ครึ่งไม่ครึ่งขีด
เออเอาเอา
แล้วนักเล่นกันเลยเลยจะให้
เออ โอ้ ครับไปเลยแล้วโอ้โห
มันคนคนนักเล่น
มาบาดไปนี่ดูครับใครชนะไม่รู้นะครับวันนี้เออ
เออ จะให้ระบาดทะลุกระซ้ำลูกซ้ำเต้าหรอวะก็ไม่ได้ว่ากันหรอกกระซ้ำลูกซ้ำเต้าล่ะเออ
เออ เออเอาเอามอบมอบมอบโอ้โหพ่อบัตรให้ให้บุหรี่ด้วยนะครับ <laughs> คุ้มไหมนี่
โอ้ให้บุรีผลเว้ย
เออ เอาละพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่า
โอ้ย
มากินปีใหม่เนาะพ่อพ่อเนาะ
แม่นเทว่าปีใหม่
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับหลังปีใหม่ก็ได้มีเวลาแล้ววันนี้ขอพ่อพ่อ
แม่น
อวยพรหน่อยพ่ออวยพรให้กับ เอฟ ซีหน่อยอวยอวยเอาเอาอวยพร
โอ้ย ไป คำอวยพรของพ่อใหญ่นี่คือบ่ให้เรียนสูตรให้
<laughs> ไม่ต้องแยกสูตร
ทำธรรมะ
เออเอาเอาเลยเออไม่ต้องเอาธรรมะหรอก
บ่มีในธรรมะบ่ ได้เรียนนะ
ต่อนกก็ได้ต่อหีก็ได้วะ
บัด เออ
เฮ้ย
บ่บ่บ่
เอา
เอาเรื่องสกปรกไปเอา
เอาเอา เออเอาเอาความเจริญเอาเอาว่ามาเลย
เรื่องบ่ต้องเอา แต่พ่อนี่เอาความ
มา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 
เอายังไงเอา
ให้ ให้ลูกหลานลูกลูกลูกโตมายามมาเยี่ยม
เอออ่า
ลูกเยี่ยมเยี่ยม
ให้สองพันห้าร้อยหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อืม
ให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่ดีมีให้ร่ำให้รวย
ให้ยังไง อ่า
ให้
มีแห้ง
ครอบครัวอุดมสมบูรณ์
เออ
ให้มีแห้ง
ไม่เจ็บไม่เป็นไม่ไข้ไม่ป่วย
เออ กับ เอฟ ซี เราเนาะพ่อเนาะ
เออเอฟซี ของเรา
เออเอฟ ซี ของเรา
มีลูกค้าสมาชิก
นะครับ เอา
หลายเพื่อนหลายคนก็ให้
พ่อบัตร เอาพ่อบัตรประนมมือรับพรหน่อยพ่อ
ให้ โอ้ย เราป้อนเลยแม่ไอ้พ่อเลย อันนี้ไม่ได้เลี้ยงไฟธรรมะธรรมโมอย่างเจ้าเอา
เออ โอ้ เรียนฝ่ายธรรม
เออเรียกไว้พรธรรมดา
ฝ่าย เรียกว่าฝ่ายธรรม
แต่ว่า
ไฟอายัดไฟอายัด
อย่าขาดพุทโธ
ไว้พุทโธทำอะไรเนี่ย
ครับผม
เออพุทโธอย่า
เออ
พุทโธ
ขาด
ครับอ่า
ไฟ ไฟสองเฮานี่ไฟซุ่ม
เออ
เป็นมนุษย์โลกนี่
ไอ้พุทโธ
เออ
อย่าลืมอย่าขาดนะโม
เนาะ
เออ
คือไฟสงไทยพุท
พุทโธ
ครับ
โธมาตพุทธเจ้า
พุทโธเนาะ
ครับ
คนพุทธ
พุทโธเนาะพุทโธเนาะ
อ่าก็คือ
นะโมอย่าขาด
มีการให้เนาะพ่อเนาะเป็นการให้ให้ก็คือแบบด้วยใจจริง
นะโม เรามีการให้ ตั้งเออตั้งใจ
แต่เราไปตามองแต่ถุงหัวอาหารอย่างไรพ่อ
ถ้าไม่ ถ้าจิตใจไม่ดีอย่าลืม นะโม
โอ้ยลืมนะโม
ท่องนะโมไว้
นะโม
ครับ
ท่องนะโมไว้
นะโม
นะโมสามจบเลยพุทโธ
พุทโธ
อ่าอ่า
พุทโธไว้ในจิตใจของเรา
ครับ จิตใจมันจะเย็นลง
ร่างกาย เออร่างกายเราก็
สุขภาพแข็งแรง
เย็นแข็งแรง
มันมาหมดมันมาหมดอย่างแล้วมาหมดอย่างแล้ว
ครับ
ไม่ยังไงก็เราไปยังไงก็ไปอย่างนั้นแหละ
ครับผม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสุดท้ายแล้วเอาว่าหัวอาหารอีกครั้งหนึ่งนะพ่อเนาะ
มามามาโอ้ยอันนี้ของขวัญในปีใหม่ของลูก
เออ
อิสระเขาถ่ายชิปมาเยี่ยมพ่อ
เออ เออ
มานี่
มอบให้ต่อใช่ไหมนี่
อันนี้
ประมาณสองโลได้นี่ในนี้
อิสระมาเยี่ยมพ่อมาจุกสลากกันได้ได้สิบโล
เออ
พ่อได้สิบโล
เออ
จะแจกที่
ช่างบัตร
ช่างบัตรมากับจิตราพ่อจะมอบให้ได้สองโล
เออ เออ เยอะ
สวัสดีคร
ให้สอั
บโอ
เอาดึง
งโล้
ย
ครับผมเอาละพี่น้องครับวันนี้พาสายอา
จะ
กับสายโหดมาพบเจอกันครับเออ
อันนี้ ไม่ว่าไงหรอกของเล่นนำกันนี่
เออ
ไม่ห่วงไม่แพงหรอกอยากได้แล้วก็เอานำกันได้
ไม่ไม่ต้อง
ครับ
ตัวนี้จะขโมยอ่ะ
โอ้ตัวนี้ขโมยไม่ได้เนี่ยบักจืดนี่ของของ
เออ
แล้วก็แล้วแล้วก็หาย
แท้เลย
ครับผมครับผม
เป็นราคาสามพันมาอีกสามตัวมาเปลี่ยนก็ไม่เอา โอ้ยังไง
เอาโอเคครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิป
ครับกดไลค์กดแชร์
นะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเยอะเคย
ทำคลิปเด้อ ทำคลิปดีเฮ็ดไว้
สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะทราบข้อมูลก่อนใคร
แมน
อย่าว่าไม่ต้องพูด
สำหรับผมกับพ่อพัว
เออ
สวัสดีปีใหม่เนาะพ่อเนาะ
เออสวัสดีเป็นไรสวัสดีเป็นไร
ครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีโชคดี
ก็อย่าง
เออ พ่อบัตรเป็นไงพ่อวันนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยดี
มา เรียบร้อยไป
ทานก็ได้